บอนสีจัดว่าเป็นไม้ประดับที่มีความสวยงาม สามารถปลูกลงดินหรือปลูกลงในกระถางก็ได้ นอกจากนี้ยังจัดเป็นไม้ประดับชนิดหนึ่ง ที่เหมาะกับการปลูกในบ้านเพื่อเพิ่มบรรยากาศให้สดชื่นอีกด้วย แต่สงสัยกันไหมคะ ทำไมตอนที่ต้นไม้อยู่กับคนขายถึงงามกว่าอยู่ในมือเราล่ะ แม้จะอยู่กับเราก็สวยแต่ก็ไม่เท่าอยู่กับที่ร้าน หรืออยู่กับเรามีแต่ที่จะรอวันที่เหี่ยวเฉาเน่าไป โดยลักษณะของบอนสีจะมีหัวอยู่ที่ใต้ดิน ใบมีลักษณะเป็นใบเดียว และมีความยาวประมาณ 20-50 เซนติเมตร ใบจะมีลักษณะคล้ายรูปหัวใจ สีแดงปนสีเขียว ส่วนดอกมักจะออกตรงจุดกึ่งกลางของลำต้น สิ่งที่ต้องเข้าใจไม้บอนสีก็คือ ในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคม ที่บอนสีจะพักตัวโดยทิ้งใบ ไม่สร้างใบใหม่ ใบเดิมเหี่ยวแห้งลง มีแต่กระถางปลูกเหลือแต่หัวในใต้ดินเท่านั้น ทำให้ผู้เลี้ยงทั่วไปมักคิดว่าไม่ทนทาน ตายง่าย ไม่สวยงามเหมือนตอนที่ซื้อมาใหม่ๆ วันนี้เราจึงพาทุกคนเข้ามาทำความรู้จักเกี่ยวกับวิธีการปลูกบอนสี มีวิธีการปลูกอย่างไรให้มีฟอร์มสวยและดูดี ซึ่งจะมีวิธีการอย่างไรมารับฟังกันได้เลยค่ะ เลี้ยงบอนสีในโรงเรือน สำหรับเพื่อนที่ต้องการเลี้ยงบอนสีให้มีใบตลอดปี ซึ่งในฤดูหนาวจะมีวิธีการเลี้ยงบอนสีในตู้อบ แต่ก่อนอื่นจะต้องมีโรงเรือนที่พรางแสงหลังคาด้วยสแลนที่ความเข้มข้นลดแสง 70% หรือจัดวางตู้อบภายใต้แสงแดดรำไร ควรให้แสงแดดตลอดทั้งวัน สำหรับลักษณะการปลูกตู้อบโดยทั่วไปคือ เป็นโครงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ความกว้างและความยาวแล้วแต่ความเหมาะสม ด้านบนเป็นหลังคาหน้าจั่ว โดยเฉลี่ยจะให้หลังคาสูงประมาณ 15-20 เซนติเมตร แล้วกุด้วยพลาสติกใส จึงจะได้ตู้อบบอนสีไว้พักเลี้ยง และอบไว้เพื่อขยายพันธุ์บอนสีได้อย่างดี ควรมีภาชนะใส่น้ำเพื่อรองไว้ใต้ก้นกระถาง โดยใส่น้ำให้มีความสูงจากก้นภาชนะที่ใช้รองกระถางบอนสีสัก 2-3 เซนติเมตร หรือประมาณ 1 นิ้ว หากทำอย่างนี้แล้วบอนสีจะไม่พักตัว และจะแตกใบใหม่สามารถเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง และถ้าหากเพื่อนๆอยากนำต้นไม้ออกจากตู้อบ เมื่อผ่านเดือนมกราคมไปแล้ว ก็จะสามารถนำบอนสีออกมาวางด้านนอกได้ตามปกติ ดินที่ใช้ปลูก สำหรับดินที่ใช้ปลูกควรเป็นดินที่มีความร่วนซุย สามารถระบายน้ำได้ดี โดยมีอินทรีย์วัตถุและธาตุอาหารสูง มีส่วนผสมของขุยไผ่ ใบทองหลาง ใบมะขาม หรือใบก้ามปูที่ผุแล้ว จะยิ่งช่วยให้ต้นบอนสีได้รับสารอาหารครบถ้วนมากยิ่งขึ้น โดยในใบมะขามมีความพิเศษก็คือ เมื่อผสมดินแล้วจะมีความเป็นกรด ช่วยให้บอนสีกัดสีได้ดียิ่งขึ้น ผสมส่วนประกอบให้เข้ากัน เพื่อให้ต้นบอนสีสามารถดูดซึมสารอาหารได้อย่างเต็มที่ การรดน้ำ สำหรับต้นบอนสีจัดว่าเป็นไม้ประดับที่ต้องการน้ำในปริมาณมาก ดังนั้นควรรดน้ำเป็นประจำทุกวัน และอย่าปล่อยให้ดินแห้งเด็ดขาด โดยเวลารดน้ำห้ามใช้สายยางเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้ลำต้นเกิดการฉีกขาดได้ง่ายและหักได้ แต่ถ้าใครนำบอนสีไปปลูกในกระถาง ก็ควรมีจานรองน้ำด้วย เพื่อที่บอนสีจะได้มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา แสงแดด อีกหนึ่งปัจจัยหลักที่สำคัญก็คือแสงแดด มีผลต่อสีสันและลวดลายของใบบอนสีเป็นอย่างมาก ถ้าบอนสีได้รับแสงแดดน้อยเกินไป จะทำให้ใบบอนสีมีสีซีด ไม่สวยงาม ถ้าได้รับแสงแดดที่พอดีจะทำให้ใบมีสีสด และลวดลายสวยงาม แต่ถ้าได้รับแสงแดดจัดเกินไป อาจจะทำให้ใบห่อเหี่ยว และเป็นรอยไหม้ได้ ดังนั้นแสงแดดที่เหมาะสมในการเลี้ยงบอนคือ แสงแดดรำไรในตอนเช้า หรืออาจจะใช้สแลนที่พรางแสง 50-70% ก็สามารถช่วยได้ ความชื้นในอากาศ เพื่อป้องกันการพักตัวของบอนในช่วงฤดูหนาวและฤดูร้อน จึงมีวิธีการเลี้ยงบอนในตู้อบหรือกระโจมสำหรับความชื้นในอากาศ ถือว่ามีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของต้นบอนสีมากที่สุด บอนสีเป็นพืชที่ต้องการความชื้นในอากาศสูง โดยในช่วงฤดูฝน ต้นบอนสีสามารถเจริญเติบโตได้ดี และมีการผลิใบและออกดอกให้เราได้ชื่นชมกัน แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อน อาจจะต้องมีการปลูกในกระโจมหรือตู้อบ เพราะบอนสีจะเป็นไม้ประดับที่ไม่ชอบอากาศร้อน และบริเวณที่ปลูกจะต้องมีความชื้นเพียงพอเป็นอย่างมาก การให้ปุ๋ย สำหรับการใส่ปุ๋ย เราควรใส่ปุ๋ยคอกที่มีส่วนผสมของมูลวัวและมูลไก่ และควรมีการให้ปุ๋ยอย่างน้อยเดือนละ1 ครั้ง อีกทั้งเราควรใส่ปุ๋ยเคมีแบบสูตรเสมอ เพื่อบำรุงรากและลำต้นให้มีความแข็งแรง หรืออีกสูตรปุ๋ยที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย จะเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ปุ๋ยหัวปลาทะเลบด ผสมน้ำมะพร้าวเทียม น้ำอัดลมที่เหลือจากการดื่มก้นขวด และเครื่องดื่มชูกำลัง โดยทั้งหมดนี้อาจจะต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง จะสามารถเร่งให้ต้นบอนสีของเรา มีสีสดสวยได้ภายใน1 เดือนเท่านั้น โรคแมลงที่ควรระวัง สำหรับเรื่องกวนใจนักเลี้ยงบอนสีคงจะหนีไม่พ้นพวกศัตรูพืช เช่น เพลี้ยแป้ง จะคอยดูดน้ำเลี้ยงที่โคนกาบหรือใบอ่อน การป้องกันกำจัดให้ฉีดพ่นด้วย S85 ฉีดพ่นบริเวณโคนต้นติดต่อกันประมาณ1 สัปดาห์ หนอนกินใบหรือหนอนแก้ว แม่ผีเสื้อจะวางไข่ที่ต้นบอนสีในช่วงฤดูฝน และเมื่อฟักออกมาเป็นตัวอ่อน หนอนแก้วจะกัดกินใบจนเกลี้ยง ซึ่งการกำจัดที่ได้ผลจะกระทำโดยวิธีการเก็บทำลายทิ้ง ไรแดงจะกัดกินน้ำเลี้ยงในใบทำให้ใบไม่สวย เริ่มหงิกงอ และจะลามไปที่ใบอื่นๆ จนต้นตาย วิธีการกำจัดคือ สามารถตัดใบที่กำลังจะถูกทำลายทิ้งได้เลย หรือหากเสียดายใบ สามารถใช้น้ำยาล้างจานผสมผงซักฟอก หรือน้ำยาล้างจานผสมแอลกอฮอล์ฉีดพ่นตามใบ ลำต้น และหน้าดิน หรือหากใจร้อนเหมือนแอดมินแล้วล่ะก็ ใช้ยากำจัดไรแดงที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป เป็นยังไงกันบ้างคะ หากเพื่อนๆต้องการให้บอนสีที่ซื้อมาสวยสดงดงาม ลองใช้วิธีในข้างต้น มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับสถานที่แต่ละบ้าน ซึ่งวิธีที่กล่าวมานั้นไม่มีถูกไม่มีผิดแต่อย่างใด จะมีแค่ดีมากหรือดีน้อยเท่านั้น ถือว่าวิธีการปลูกบอนสีมีขั้นตอนในการดูแลที่ง่ายและไม่ยุ่งยากซับซ้อน นอกจากนี้บอนสียังจัดว่าเป็นไม้มงคลที่น่าปลูกประดับไว้ภายในบ้านอีกด้วย ขอบคุณที่ติดตามเรามาจนจบ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ